เป้าต่อไป <coughs> ที่จะทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยตัวเลข สามพันหกร้อยสี่สิบ ล้าน ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน สามร้อยห้าสิบสาม จบ
สาธุ
ดังนั้น เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้ว ต้องปลื้ม ให้สวดกัน ทะลุในทุกทุกเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลงคงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญ ที่ทุกคนได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักร จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดั่งใจ ในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ